สวัสดีค่ะ ดูดวงกับเก้าค่ะ ดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ติดต่อเก้าที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า หก สาม แปด เจ็ด ห้า หก ค่ะ สนับสนุนรายการได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า หก สาม แปด เจ็ด ห้า หก ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ ชื่อบัญชีค่ะ นางสาวกนกวรรณ วัฒนาสุขสกุลค่ะ ดูดวงราศีกันย์ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูดวงราศีกันย์ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ การงาน การงาน ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อสู้หนักมากค่ะ ต้อง ก็คือต้องต่อสู้อย่างหนักมากๆค่ะ การงานถึงจะสมหวังได้ค่ะ แล้วก็อารมณ์สดชื่นแจ่มใสด้วยนะคะ มีผลต่อการงานค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายในสามเดือน ภายในหกเดือน เรื่องของการงานจะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ทำให้เต็มที่ค่ะ ทำให้ดีที่สุดค่ะ เรื่องที่สองค่ะ การเงิน การเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่า นับจากวันนี้ไป ภายในสามเดือน ภายในหกเดือน เรื่องของการเงิน จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ทุ่มเทให้มาก พยายามให้มาก ตั้งใจให้มากค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่สามค่ะ การเดินทาง การเดินทาง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีเรื่องราวที่ต้องรับมือต้อง ทำความเข้าใจ ต้องเรียนรู้ ต้องปรับตัว เอาเถอะค่ะ ภาพรวมๆอ่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีทางออกที่ดีค่ะ มีความชัดเจน มีความราบรื่น มีความสมหวัง มีทางออกที่ดีรออยู่ค่ะ ก็คือภาพรวมๆเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วันข้างหน้า มีทางออกที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ โชคลาภ เรื่องที่สี่โชคลาภ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ โชคลาภ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงไหมถึงค่ะ ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ความทุ่มเทความตั้งใจความพยายามของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ บุญที่แต่ละคนเนี่ย ได้ทำไว้ด้วยค่ะ ว่ามากน้อยแค่ไหนค่ะ เพราะแต่ละคนก็ อย่างเรื่องของการทำบุญเนี่ย แต่ละคนก็ ทำมากทำน้อยไม่เท่ากันค่ะ เอาเป็นว่าก็ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวัง รออยู่ค่ะ หรือ เรื่องของโชคลาภนี้ บอกให้รู้ว่า นับจากวันนี้ไปภายในสามเดือนภายในหกเดือน เรื่องของโชคลาภจะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องที่ห้าค่ะ การเรียนค่ะ การเรียนเพิ่มทักษะต่างๆ การเรียนวิชาชีพ การเรียนพิเศษ การเรียนเลื่อนชั้น การเรียนเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ ใช้ครอบคลุมได้ทั้งหมดค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลา สามเดือน หกเดือน เก้าเดือนค่ะ เพราะแต่ละคนก็ใช้ เวลา ของแต่ละเรื่องไม่เท่ากันค่ะ เอาเป็นว่าทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวัง รออยู่ค่ะ เรื่องที่หกค่ะ เรื่องของความรัก ความรักของ หวานใจ ดวงใจ สุดที่รัก สิ่งล้ำค่า ครบแล้วค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่า นับจากวันนี้ไป ภายในสามเดือน ภายในหกเดือน เรื่องของความรัก จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มค่ะ เรื่องที่เจ็ดค่ะ การขายที่ดินค่ะ การขายที่ดิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ สี่เดือนถึงหกเดือนค่ะ ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่เดือนถึงหกเดือนค่ะ เพราะมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็การเข้าที่เข้าทางค่ะ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ทั้งหมด เจ็ดเรื่องผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยว ก็คือตอนนี้เก้ากำลัง เก้ากำลัง ล้างไพ่อยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังล้างไพ่อยู่นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เก้า เก้า ล้างไพ่เสร็จแล้วค่ะ กำลังทยอยทยอย ตอนนี้เก้ากำลังทยอยวางไพ่อยู่ค่ะ ทยอยวางไพ่ละ กำลังทยอยวางไพ่อยู่ค่ะ ตอนนี้เก้ากำลังทยอยวางไพ่อยู่นะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องที่แปดค่ะ การขายบ้าน การขายบ้าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช้าหน่อยค่ะ แต่ความสมหวังรออยู่ค่ะ แล้วก็ระยะเวลาก็ สามเดือน หกเดือน หรือสมมุติไว้ก่อน เก้าเดือนค่ะ ก็คือเอาตามนี้ค่ะ สามเดือน สามเดือน หกเดือน เก้าเดือนค่ะ ให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่เก้าค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม เรื่องที่เก้า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ อดทนทำความดี อย่างต่อเนื่อง อดทนทำความดีต่อไปเลยค่ะ ก็คือทำความดีอย่างต่อเนื่องต่อไปเลยค่ะ เออ ทำความดีอย่างต่อเนื่องต่อไปเลยค่ะ เออ ตั้งใจทำความดี ตั้งใจทำความดีอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ เรื่องที่สิบ เรื่องที่สิบ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม ภาพรวมๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีค่ะ รับมือได้ค่ะ เลี่ยงได้ค่ะ ลดลงได้ค่ะ เลี่ยงได้ค่ะ ลดลงได้ค่ะ รับมือได้ค่ะ ก็คือเลี่ยงได้ ลดลงได้ รับมือได้ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเราประมาทเลินเล่อสะเพร่า ใจร้อนวู่ ประมาทเลินเล่อสะเพร่าใจร้อนวู่วาม ก็จะเกิดขึ้นได้ค่ะ แต่เลี่ยงได้ค่ะ ลดลงได้ เออ หลีกเลี่ยงได้ หลีกเลี่ยงได้ ลดลงได้ค่ะ ยังรับมือได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สิบเอ็ดค่ะ การมีบ้านใหม่ การมีบ้านใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ระยะเวลาก็ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ เรื่องที่สิบสอง การออกรถใหม่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบสามค่ะ เลขที่บ้านที่กำลังอยู่ เลขที่บ้านที่กำลังจะไปที่ใหม่ เลขที่ห้องที่กำลังอยู่ เลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ใหม่ ภาพรวมๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเองค่ะ เอาเป็นว่าทุ่มเทให้มาก ตั้งใจให้มาก พยายามให้มากค่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงให้เรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นได้ค่ะ อยู่ที่ตัวเราค่ะ เอาเป็นว่าภาพรวมๆอ่ะ ก็คือไม่ได้แย่อะไรค่ะ ขึ้นว่าดีอยู่ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรื่องที่สิบสี่ค่ะ สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เราลดเรื่องของความร้อน หรือความใจร้อนวู่วาม ลดลงให้มากๆค่ะ หรือหลีกเลี่ยงค่ะ ทั้งลดลงทั้งหลีกเลี่ยงค่ะ ทั้งลดลงทั้งหลีกเลี่ยงค่ะ เรื่องของความใจร้อนวู่วามนี้ หรือความร้อนในตัวก็ได้ค่ะ ทั้งเรื่อง ทั้งเรื่องของความใจร้อนวู่วาม หรือจะเป็นเรื่องของการลดความร้อนในตัวลงก็ได้ค่ะ เอาเป็นว่าดูแลใส่ใจตัวเองค่ะ เพิ่มความเย็น เพิ่มความเย็นที่ควรจะเป็น ที่เป็นเหตุเป็นผลให้กับตัวเองค่ะ จิตใจที่ร่มเย็นก็นำมาซึ่งร่างกายที่ร่มเย็นได้ค่ะ จิตใจที่ร่มเย็นแล้วก็รับประทานอาหารที่เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะ เพิ่มความเย็นในตัวใช่ไหม เช่นอะไรนะที่เราเรียกกันว่า พวกกล้วยน้ำว้าใช่ไหม กล้วยน้ำว้าก็ได้เนาะ แตงโมก็ได้เนาะ หรืออะไรที่มันลดความร้อนในตัวลงได้อะค่ะ เออ ก็ลดลงค่ะ เพราะแต่ละคนก็ชอบเฉาก๊วยไง เฉาก๊วย <laughs> เฉาก๊วยก็เพิ่มความเย็นในตัวได้ เฉาก๊วย น้ำใบบัวบกก็ได้เนาะ น้ำใบบัวบกก็แต่ละคนชอบกินไม่เหมือนกัน เอาเถอะค่ะ ทางเลือกของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองค่ะ เข้าใจง่ายๆก็คือเพิ่มพลังงานของความเย็นน่ะใส่ตัวบ้างค่ะ เออ เพราะความร้อนในตัวมีเยอะไปค่ะ รวมถึงความใจร้อนวู่วามด้วยค่ะ หลีกเลี่ยงได้ค่ะ ลดลงได้ค่ะ เขาเรียกอะไรนะ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ เออ ให้เราสงบนิ่งขึ้นบ้าง คำนี้ประโยคนี้ก็ได้ค่ะ พิลี้พิไลขึ้นบ้างค่ะ เออ พิลี้พิไลขึ้นบ้างค่ะ <laughs> ทั้งหมด สิบสี่ เรื่องผ่านไปแล้วนะคะ สิบสี่ เรื่องผ่านไปแล้วตอนนี้ก้าวกำลังล้างไพ่อยู่ค่ะ ล้างไพ่เสร็จแล้วนะคะ เตรียมทยอยวางไพ่แล้วค่ะ เตรียมทยอยวางไพ่แล้วค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องที่สิบห้าค่ะ เรื่องที่สิบห้า การสอบข้าราชการ การ เรื่องที่สิบห้า การสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าสถานที่ต่างๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลา สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ เพราะแต่ละคนก็ใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันค่ะ ภาพรวมๆก็คือ ให้ต่อสู้ให้หนักให้มาก ต่อสู้ให้หนักมากๆค่ะ ทุ่มเทให้มากค่ะ พยายามให้มากค่ะ แล้วก็อุดรูรั่วด้วย แล้วก็อุดรูรั่วด้วยนะคะ รูรั่ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รูรั่ว รูรั่วยังมีนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รูรั่วตรงไหนที่มีอยู่อุดให้ อุดให้ดีเลยค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบหกค่ะ การค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามตลาดนัด ค้าขายตามข้างถนน ค้าขายตามห้างสรรพสินค้า ค้าขายตามสถานที่ต่างๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือเป็นการบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน สาม เดือนภายใน หก เดือน เรื่องของการค้าขายจะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบเจ็ดค่ะ การใช้หนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน สาม เดือนภายใน เก้าสิบ วัน เรื่องของการใช้หนี้จะมีทางออกที่ดี จะมีความชัดเจน จะมีความราบรื่น จะมีความสมหวังค่ะ ในระหว่างนี้ก็สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสม สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่สิบแปดค่ะ การเลิกกับมือที่สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน สาม เดือนภายใน หก เดือน เรื่องของการเลิกกับมือที่สามนี้จะมีทางออกที่ดี จะมีความชัดเจน จะมีความราบรื่น จะมีความสมหวัง ก็เป็นไปได้ค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ เรื่องที่สิบเก้าค่ะ การติดทหาร การติดทหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่ามีมุมปรับตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาพรวมๆอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราปรับตัวได้ค่ะ แล้วโชคชะตาที่ดีอ่ะ รออยู่ค่ะ หลังจากการปรับตัวแล้ว หลังจากการเข้าใจแล้ว หรือหลังจากความพยายามแล้ว โชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายในสามเดือน ภายในหกเดือน ภายในเก้าเดือน เรื่องนี้จะมีทางออกที่ดี จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น เอาเป็นว่าภาพรวมๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่ยี่สิบค่ะ มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม มีค่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่อีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรายังรับมือได้ ยังเลี่ยง ยังเลี่ยง ยังหลีกเลี่ยงได้ ยังลดลงได้ค่ะ เอาเป็นว่าทางออกที่ดียังมีค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีความตั้งใจ มีความจริงใจ ที่จะขอโทษขออโหสิกรรมค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อที่ความสมหวังรออยู่ค่ะ เรื่องที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ การชนะคดีความค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วก็เรื่องนี้ระยะเวลาก็ สามถึงหก เดือนค่ะ สามเดือนถึงหกเดือนค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายในสามเดือนภายในหกเดือน เรื่องนี้จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น จะสมหวังขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ ในระหว่างนี้ต้องไม่ใจร้อนวู่วาม ไม่เพิ่มปัญหา ไม่ใจร้อนวู่วาม ไม่เพิ่มปัญหานะคะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เรื่องผ่านไปแล้วนะคะ ตอนนี้เก้ากำลังล้างไพ่อยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังล้างไพ่อยู่นะคะ อ่า ตอนนี้ก็เตรียมทยอยวางไพ่ค่ะ กำลังทยอยวางไพ่อยู่นะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสอง ค่ะ การออกจากเรือนจำค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของเรื่องนี้ก็ หก เดือนถึง เก้า เดือนค่ะ หก เดือนถึง เก้า เดือนค่ะ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าเรื่องที่ ยี่สิบสอง การออกจากเรือนจำให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือนค่ะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ ตั้งใจและอดทนค่ะ ทำความดีอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อโชคชะตาที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสาม ค่ะ การมีลูก การมีลูก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลาก็ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ มีมุมกับ ก็คือเรากับคนรักต้องทำความเข้าใจ ต้องปรับตัว ต้องแก้ไขปัญหา ต้องรับมือกับปัญหาก่อนนะคะ แล้วอารมณ์เราก็ต้องสดชื่นแจ่มใสด้วยนะคะ เออ เอาเป็นว่าก็คืออยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ตั้งแต่ สาม เดือนจนถึง หก เดือนไม่เกินนี้ค่ะ ในเรื่องของการมีลูกนี้ ก็คือในเรื่องของการมีลูกนี้ให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ เต็มที่แล้วค่ะ อยู่ที่อารมณ์ตัวเองด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องที่รอคอยนี้จะสมหวังค่ะ เรื่องที่รอคอยนี้เรื่องของการมีลูกนี้จะมีทางออกที่ดี จะมีทางออกที่ดี จะมีความชัดเจน จะมีความราบรื่น จะมีความสมหวังค่ะ ให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาก็ สามถึงหก เดือนค่ะ เรื่องที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ความสมหวัง ความสมหวัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระยะเวลาก็ สามถึงหก เดือนค่ะ สามถึงหก เดือนค่ะ ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาพรวมๆอยู่ที่ตัวเราค่ะ สงบนิ่ง แล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อตัดสินใจได้อย่างแน่วแน่แล้วเด็ดขาดแล้ว อดทนทำอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะ เออ ต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะไพ่มันขึ้นว่า คือไพ่เหมือนขึ้นซ้ำๆย้ำๆว่า ให้อดทนทำอย่างต่อเนื่อง อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะบางทีเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดบ้าง เดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดบ้าง เอาเป็นว่าอดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ เก้าขอให้ ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้มีความร่ำรวยเยอะๆค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วย เก้า ก็ช่วยเก้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เก้าค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ